เอาละนะครับ สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่เกม Overwatch กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Mercy นั่นเองนะจ๊ะ ถือว่าโลกแตกเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เรามีตุ๊กตาครับผม
Hello.
อะตอมครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็เย็ดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วบอสบิ๊กบอส788เลย
<laughs> นะครับผมนะโอเค ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโลกแตกมากๆครับผมเล่นตัว support นี้ ปกติไม่ค่อยเล่น ไม่เล่นเลยล่ะ ไม่เล่นไม่ค่อยอ่ะ ไม่เล่นเลย
ต้องเล่นเซนยาต้าดิวะกล้อง
นี่นาต้าเล่นไปแล้วไงแล้วก็ต้องเล่น
เมอร์ซี่มาเล่นเมอร์ซี่มาเล่นง่ายไปดู
ง่ายเฮียอะไรกูเล่นไม่ได้เลยสัส <laughs> ลูซิโอง่ายกว่าอีก
โอ้ง่ายจะตายหายเหี้ย
ลูซิโอง่ายกว่าอีก นะก็ตัวนี้ก็มีแค่คลิกซ้ายคลิกขวานะฮะเป็นคลิกซ้ายก็ heal คลิกขวาก็เพิ่ม damage ง่ายๆครับกด shift ก็ พุ่งไปหา นะ กด 2ก็เป็นปืนครับ นี่ผมนี่แบบผ่าน rank มาแล้วนะครับผมผ่านซื้อปืนทองมาแล้วครับ ทองทั้งสองอันเลย
ผ่านซื้อปืนทอง
นี่ครับสีทอง นี่ครับ Mercy Mercy สีทอง <laughs> Mercy สีทอง
โดนเชือกโดนเชือกโดนเชือก
โดนเชือกโดนเชือก
โดนเชือก
โอ้โหแม่งโดนผ่าเชือกเลย
อ่า
<laughs> โดนเชือกโดนเชือกโดนเชือก เอา
ตัวแล้วแม่เปลี่ยน
ไปครับ มาเราจะมาเป็น support ให้ทีมกัน เฮ้ยแต่ support เรามีนี่ด้วยลูซิโอด้วยไม่เป็นไรดีจะได้มีคนช่วย heal ครับตัวนี้มัน heal ได้แค่ทีละตัวนะครับผม ulti ก็นะ
โอ้ ข้างบนนะ
Hero Never Die โอเค ตามใครดีครับ ตามมาตอมไหมครับ
แน่ แน่แน่แน่จะพุ่งเหรอ
เออจะฮิวมึงไปไหนเพื่อน
หนึ่งตัว
อะตอมฆ่ามัน
ไอ้ฮิวฝั่งมันตายแล้วลูซิโอตายแล้ว
อะตอมฆ่ามัน มึงทำอะไรอยู่
ไอ้เล่นนานฝีมือยังไม่ตกเลย
อะตอมไปอะตอมไป อะตอมข้างหลังอะตอม ฮิวให้อยู่ตอมฮิวให้อยู่อะตอมเอาอะตอมตาย
เอื้อ
มีอันนาโอ้โหป้อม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 
แตก
ไปไปเพื่อนไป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 
ออกแมงออกัสซัม
ไปเลยไปเลยไปเลย สายฮิวสายฮิว
มนุษย์ป้ามนุษย์ป้าโอ้ยหลับหลับ
กูรู้แล้วเมื่อกี้ใครฆ่า
ลูซิโอไอ้เกนจิ
ฮิวให้อยู่ฮิวอยู่ ลูซิโออยู่ข้างใน
ตบตบอยู่ไหนวะ
โอ้ย โอ้ โหจะตายจะตาย
คุณแม่ตายคุณแม่ตาย
ว้ายูจินอีกแล้ว thank you teacher ชุบขึ้นมาเลยดีกว่าง่ายดี
โอ้ ทิ้ง
ข้างบนข้างบน
ทิ้ง
ฮันโซข้างบนฮันโซ ข้างบน
เป็นยังเล่นไม่ได้กลางโล่เลยเว้ยกู
ฮิวครับสายฮิวครับ <laughs> ผมสายฮิวครับ กดฮิวอย่างเดียวครับ
แค่แม่งแทงภาษาอะไรว่าแม่งไม่กลางโล่ block damage
โอเคไงไฟลุกล่ะเอาดิ
แม่งไฟลุกกันเกือบหมดเลย
ไปดิไปไปไป
อ้าวไม่ลุกคนเดียว
เฮ้ยเอาแล้วเกนจิแล้วเนี่ยเฮ้ยเกนจิเกนจิจะเอาปะล่ะเกนจิยา
no
โอ้ยตรงกลางเข้าไม่ได้อ้อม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 
ตามเห็นเกนจิเหรอ
ไหนเกนจิไหนไหน
อ้อมเดี๋ยวตรงนี้รอเองอ้อมอ้อม
โอ้ตาโอ้ตาโอ้ไม่มีคนเลยโอ้โหเกือบตายกู
เกนติมีเกนติ
โอ้
เฮ้ยเกนจิเกนจิ
มันจะฆ่ากู
เต็มร้อย
เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนจะไล่ฆ่าก่อนนะสำหรับเมอร์ซี่
อ้าวหลับ เอา เดี๋ยวอะไรไปเนี่ย
มันมี skill ดูดตีน
ง่าย
skill ดูตี
skill พิเศษของเมอร์ซี่ครับดูตีน
โอ้โหถอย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 
ช่วยด้วย
จิ้ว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 
เดี๋ยว
reload โอเค
เมอร์ซี่อยู่ไหน
วอลลี่วอลลี่วอลลี่
ปลีใส่
โอเค
ulti มีแล้วนะ
โอ้ยทำไมเอ้ย แง่ทำไมเราโดนยิงอ่ะ โอ้ดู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 โอ้โหเต็มหัวเมอร์ซี่
เล่นเมอร์ซี่มันต้องมีชั้นเชิงนิดๆหน่อย
ไม่ต้องทำอะไรเลย
หลับแบบ
ด้านติละ
เฮียวหน่อยเฮียวหน่อยเฮียวหน่อยด่วนด่วนด่วน
คลิกไม่โดนแม่งเอ้ย
ดูดยาดูดยาเมียตีนะจ๊ะ
ไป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 
เฮียนตีแล้วเดี๋ยว
ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่
น็อกให้เดี๋ยวน็อกให้
เข้าไปได้ก็เข้าไปเลย
ตูมโดนตัวนึง
สวย
ล็อกไป
เลนคอเลนคอมันตีโอ้มันตีโอ้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห everything in the world มากๆเลยจ้าโอ้โห
สวยเนี่ย
โอ้โห
กูแม่งน็อกไม่ทัน
โอ้แล้วนี่เขายืนทำอะไร แม็กกี้ยืนทำอะไร โอเคไปต่อครับ
เออ
จิ้ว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 ยิงไว้ก่อนครับโดนไม่โดนยิงไว้ก่อน รู้สึก damage ปืนจะอยู่ที่20นะ โดนด้วยไงล่ะอีป้าอีป้าโดนแล้วอีป้า
เท่ากับดีว่าหรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ยิงช้ากว่า
เมอร์ซี่ What Mercy Where Mercy
อยู่ข้างหน้าไปไหนข้างหลังวะ
อ้อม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 มันนี่เข้าขวาไอ้เข้าซ้ายเข้าซ้าย
นี่แน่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 
ไอ้เหมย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 มีเหมยมีเหมย
reload
โอ้แม่งมาขวา มาซ้าย3-4ตัวเลย
ซ้ายหลายตัวอยู่นะโอ้ โหเกือบโดนฮุกโอ้โอ้ ไม่ต้องยิงเราด้วยอ่ะ
ตีมาแล้ว
ทุบแม่งเลย
ไปรอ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 เข้าพร้อมกัน
แง่
ทุบข้างหลังหลายล้านตัว
แง่ แง่ยิงยิงยิง
ช่วยด้วยช่วยเรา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 ด้วย
โอ้ยป้อมไม่แตก
ไหนวะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมเข้ายัง
กำลังมาแล้วช่วยเราด้วย
หิวแล้วหิวแล้ว พี่แล้ว โอเค
ถอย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 มีเกจิ
วายยูจินโอเคโอเค ฆ่ามันฆ่ามัน เมื่อกี้ฆ่ามันต่อยมัน
อันติดีว่ามายัง
มาแล้วมาแล้ว
เตรียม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 
ตาย reload
วงแตกแล้วเข้าเลยเดี๋ยวรอกันรอกัน
เร็วๆเก็บสีให้แล้วเร็วๆเร็วๆ
เอาดิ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 
เออยึดเลยทีนี้
ฮิวอยู่ฮิวอยู่โอ้นั่นนั่นนั่นยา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  เอาเลยนั่นแหละสวยงามว้าวโอ้โหโคตรเยอะเลย
ไปเกจิไป ยืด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 
เฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้โอ้โห หน้านี่สะบัด
โอ้ยหลับ
หลับ <laughs>
เจหนีทัน
เอาติดติดติด
ทุบทุบทุบแตกดิแตก
ไปเรื่อยๆครับ อันติจะได้แล้ว มีใครให้เกาะไหมอ่ะอยากเกาะไปมากๆเลย ใครจะตายก็รีบตายนะ
เฮ้ยดูเกจิโอไม่ทันละตาย
ใครจะตายก็รีบตายนะตายให้หมดดิอย่าตายทีเดียวดิจะตายทีเดียวตัวสองตัวดิตายก็ตายให้หมด
เรายึดสองเรายึดสองแล้ว ไอ
ยูจินอีกแล
แหกทีมก็ชนะแล้ว
้วโอเคสวย
เอ
เรียบร้อย
เย็ด
เย็ด
โอ้โห
ปัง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 
ตูม
อ่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
แง่โหนี่มันสีหลายสีทองเยอะไปหมดเลย
<laughs>
มัน
อ๋อ
งอมีการปากดีเกิดขึ้น
ว้า
มีการปากดีด้วยครับผม <laughs> ทำอะไรวะอ๋อโอเค ยูจินโอเคโอเค
ครับเหี้ย
เอาน้ำแข็งติดกันเอง
ฝั่งนู้น easy เองเหี้ย
<laughs> ฝั่งนู้นติดน้ำแข็งติดกันเองว่ะเอา <laughs> ลิฟ <laughs> โอเคครับเราไปด่านต่อไปกันดีกว่า เย้ เรากลับมาแล้วหาด่านนานชีพหาย เจอกับ Mercy สีทองของเราอีกแล้ว
จะ defense เหรอ
Defense กับด่าน Watch Point Generator เคนี่มันฮันโซ
ไม่เอา ไปเดี๋ยวโชว์ skill ความแม่นให้ดู
จริงปะเนี่ย
จริง
ผมนี่รอดูเลยครับ ไปครับ มีคนไปก่อนมีคนไปก่อนเราตามได้ครับตัวนี้เป็นตัวละครที่ บินตามเอาอย่านี่บินตาม
<laughs> บินตามเขาบินหนี
เอาไม่ทันแล้ว โอเค จิ้ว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 
แป๊บนึงนะ
เจ้าจงตามข้ามาเร็วเดี๋ยวมา heal damage ให้เร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อมันจะ
จากหน้าประตู
มี cooldown ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ กระดีกระดามาก
อะไรเหรอ
ถ้าไม่มี cooldown ไปนี้ก็บินว่อน
<laughs> บินไปบินมาทั้งเกมไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็สร้าง custom game ไงตั้ง cooldown เป็นศูนย์อะ เอ็นจีแม่งไม่ถึงพื้นไอ้เหี้ยแม่งพื้น
<laughs> แม่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยแต่ต้องลองมาเล่น Tracer เว้ย <laughs> แม่งจุ๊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 ทั้งเกมอะ แม่งวันเลย ตรงไหนเพื่อน
อารมณ์หลังนะ
โอเค boost damage ให้เอาเลย
เป็นไงล่ะ
เอาเฮ้ยรับ
อ้าว ครับ
เป็นไงล่ะ
ฮิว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 ก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ยัง
You're ready to do some damage.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ข้างบนฮันโซหรือเปล่า
ยิงต่อยิงต่อฮิวอยู่
ฮันโซตายแล้ว
ฮิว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 
ฮิวอยู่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 ยิงต่อยิงต่อยิงต่อเอาหลับอีกแล้ว
โอ้โหกูหลับอีกแล้วโอ้เรียบร้อยกูตายกูตายกูตาย
มึงเป็นอะไรมึงขี้มึงง่วงเหรอ โอ้
แรดจังแรด
วาย
อ้าว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ตายยิงสู้มันยิงสู้มัน
ไป
นั่นแหละ ulti ได้แล้ว ulti ได้แล้ว <laughs> โคตรเร็วเลย40วิได้ ulti แล้ว
กำลังไป
โอ้จะตายแล้วขอไปเอาเลือดแป๊บ
เอ้ยแม่ขี้หลังแม่ขี้หลังแม่ขี้หลังแม่ขี้เข้าหลังแล้ว
เอาเพื่อนหลับโอ้ย
Healing stream engaged.
โอ้โหเอางี้เลยเพื่อน
เหมือนแม่งป้าอาณาแม่ง skill ลับมาไว้เคาน์เตอร์ไอ้
อืม
โอ้โหโอ้โห มันกดคลิกซ้ายค้างอย่างนี้เลยเหรอวะ โคตรน่ากลัว
อีเมอร์ซี่อีปานีอีปานีอีปานี
ปานีกำลังไปรอปานีแป๊บหนึ่ง
ปานี
ปานีกำลังวาร์ปไป
หลังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มันเข้า checkpoint แล้ววันลีวันลีวันลี
วาลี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 
โดนด้วย
สวย อ่ะฮิวให้อะตอมอะตอมยิงมันอะตอม
เฮ้ยแม็กกี้จะตายแล้วเออตาย
เออสวย สเต็ปแรดแอดสเต็ปแรดแอดอากาศยิงเกาะมาทำไม นั่นแหละ เอาตายเอาอยู่ดีพี่แกก็เอาโล่ออก
เฮ้ยดัน payload กลับมาให้มันอยู่ใต้สะพานดันกลับหน่อยดันกลับหน่อย
โอเคโอเคดันอยู่ดันอยู่ เอาไอ้นี่ทิวลิ่งกดผิด
แม่งไม่ถอยวะ
เดี๋ยวรอมัน
รอ ใช้มันต้องใช้เวลา
ดันต้องดันกลับหน่อย
ตาไปรับ damage เยอะๆมาจะได้ฮิวจะได้เอาไอ้นี่
อ๋อจ้ะ
ได้ติแล้ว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 
ระวังมันพุ่ง อ้าว
Hammer down
ว่าดาววืดหรือเปล่าไม่วืดเลย
ไม่วืดไม่วืด วายบุตะโกกู
อ๋อ
โอ้
เลย
ย สวย
วาย
โอ้โหชุบมาตายเลยค่ะ
แม่งไฮดูนพอดีเลย
เอื้อ
โดนพุ่งตาย
รุ่งตาย
ตีมาแล้ว
เอาอะไรอะไรเอา อะไรของเขาว่าเขาเล่นอะไรอะงง โอ้เกิดทันอยู่2คน3คน
เอา checkpoint พอดีเลย
ไประบุ damage ให้ยิงไปยิงไป
Damage boost engaged. Patching you up.
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
Get them off me.
ulti เพื่อนเรา ulti ไกลไปเปล่าเพื่อนจะโดนไหมนะ
Let's get you back out there.
เจ้าจะรีบ ulti ของเจ้าไปไหน วายวาลี
แม่งวันนี้
บินไปด้วยจ้าโอ้โหผมนี่หนีแล้วเจอวาลีเข้าไป
ตัดมึงเดินเร็วจังวะ
ว้าย แง่ขึ้นมาแล้ว เกือบไม่ทัน ใครโดนไล่ตีวะน่ะ โอ้
ทุกเองเร็วๆมาช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวกูการโดนไอ้นี่เอง
ฮิวอยู่นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยไงล่ะให้กูมาช่วยตายเลยเห็นไหม แม่งเสียใจ
พี่ก้องมาช่วยกันตาย
นี่มันหิวปุ๊บไม่หันมาตบปากปากมันได้ hammer down แล้วนะ
A speedy recovery.
ทีหลังหัดตายหัดตายกันสัก 4-5 คนอะตายให้หมดเลยทีเดียว
โอ้ตาย
ulti มา
มันมังกร
โอ้มังกรไอ้นี่ hammer down
เอ้ยมันอยู่ที่ payload กันเยอะไหมมี ulti
เยอะเยอะเยอะโอ้โห
เยอะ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 เลย
นี่เล่นเล่นอยู่นิดนึงว่าเล่น Reaper อยู่เนี่ยจะกด ulti แล้วเมื่อกี้จะได้แล้วเมื่อกี้
ใจเย็นๆนะ <laughs>
เดี๋ยวมีคนไปล่อให้หน่อยดิเดี๋ยวมัน
อุ้ยระเบิดดิ๊ก
Good as new. My ultimate is ready.
ไอ้เหี้ยกดเพ
ติดโล่ฮะ
ไม่ทะลุโล่ไปวะเมื่อกี้
ไม่มันหันกลับมาพอดีไง
เราจะไม่ให้ใครตายโดยเด็ดขาด วอลลี่อีกแล้ว
วันลีอีกแล้วตาย
ชุบ
โอ้มันมาชุบ ฆ่ามันจอก
โอ้ยให้นู้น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 
อู้ยืนหลังรถจ้า โอ้ย
มาที่ไหนที่ไหน
ฮิวอยู่ใจเย็นดิ หามุมอยู่เนี่ย ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
Did someone call a doctor? I'm here.
I'm here ฉันอยู่นี่ฉันฮิวอยู่ เอามาเห็นหน่อย อะ
โอ้โห ไปหาละโดน
นักขี่อยู่ข้างล่างนักขี่
โตตาย
นักกี้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างล่าง
อุ้ยเกือบแล้วตา
<laughs> แต่ก็ว่ากันแหละ อ๋อเป็นล้านเลยถอยแป๊บ
อีกแม่งเลยฮะ
ตีมาแล้ว
โอ้ฮิวไม่ได้อีกแม่งเลย
ข้างบนแม็กซี
แต่ว่ามันไฮนูนได้อันตีละ
โอ้โห
ไม่อยากชุบเลยว่ะ
Let's get you back out there.
ว้าไฮโอ้ย ปืนยิงแม่งโอเคสวย
ดับเบิลโอ้ยเฮีย ผมแม็กกี้เดินมายิงแล้วโดนระเบิดกูตายเอง สวย
ไม่โอ้เอ้า
เสียใจด้วยแม็กกี้
สลบเลยจ้านอนแป๊บหนึ่งนอนง่วงง่วงอยู่
ทำไว้มันสูญเปล่า
ง่วงหายง่วงแล้วโอเค โอ้แล้วใครเอาเข้าไปนั่นน่ะ
Did someone call a doctor?
อยู่ไม่ได้จ้ะเพื่อนโอ้เอา hammer down bye bye เพื่อน
วันลี
วลีวลีวลี เอออัดมันเออตายไหมน่ะ ระวัง
โอ้โหตายตายตาย
ฮันโซยิงใช่ไหม
Valkyrie online.
โอ้ยนอ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอาปล่อยมันล่วงไปบ๊ายบายเพื่อน ริวกับวัตวคุเลย อยู่ให้เพื่อนยิง damage สมัดเอาตายเลย วายวายโอ้ตายหมดจ้า
โดนระเบิดกูตายอีก
มันชุบแล้วจ้าโอ้โห ทันไหมครับทันไหมครับ
มี ulti มี ulti กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
ulti ดิ ulti ดิมึง ulti ดิมึงอันเลยตีเลยเร็ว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  ulti เลยเอาตีเลยบุ้ม
กูแม่งโดน Mercy ไม่เป็นไร Mercy ยังดี
ฆ่ามันฆ่ามัน
เหยียบรถก่อนเหยียบรถก่อน
เหยียบไว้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  hammer down hammer down
โอ้ยตายตายตายได้
เอาฮันโซให้ตายฮันโซฮันโซ
ฮิวที
กำลังมากำลังวิ่งเข้ามาใจเย็นดิ ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เมก70เมก70โอ้โหแม่งบีบหัวใจที่หายเลยถอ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 ย
มันเหลือเวลาเยอะมากแล้วน่ะ3 นาทีกว่า
ระวังเนียนนะระวังเนียนนะ
ระวัง
ข้างบนข้างบนขวาบนขวาบนขวาบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาบนขวาบน
เพื่อนตายขอไม่ชุบนะตัวเดียว วายว้าเอาโดนจุเฉยเลยอะไรวะ <laughs> ที่ตายแล้ว ดากอนบีคัมวาลีวาลีวาลี
คีบนไม่คีบน
ไฮนู่นไฮนู่น
โอ้แม่งไฮนูน
โอ้ยหลับ
โอ้ my god
เมียนตีเมียน
วู้ฮู้4ตัวว่ะ ไอ้ยาปลดล็อกเลยครับผม
เอาเลือดเอาเลือดเอาเลือด
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเรียกว่าได้อีกแล้ว
hammer down อุ้ย
ulti มี ulti มี ulti กันให้หน่อยกันให้หน่อย
โอ้ย ปืนไปเพื่อน
โอ้ยหุ่นแตกแล้ว
ชุบไอ้นี่อยู่ฮิวให้อยู่ฮิวให้อยู่ อะไรเขาคูโร่ใครวะ อ๋อโดนโอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้ยหลับ
ยิงมัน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 ยืนยืนมันยืนมันยืนไว้ยืนไว้ไอ้เหี้ยยืนดิไปยืนดิไปยืนดิไปยืนดิ
ยืนยืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เลือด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 
ฮิวอยู่ฮิวอยู่มาแล้วมาแล้วฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอเค
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
ตั้งตรงนี้แหละไอ้สัตว์มาดิ
ยิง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 เพิ่ม damage ให้เรา boost damage ให้เรา
มาดิ
boost damage ให้เราเว้ย
โอ้ยขอเลือดหน่อยจ้ะ
ฮิวอยู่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 
อยู่
Hammer down Hammer down Hammer down กากาโอ้โห
โอ้ยมันดาวเออวืดไปวืดไป
โอ้
ไอ้ boost damage boost damage boost damage
บูแล้ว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 
อยู่ข้างบนไหมคี
โอ้กูรู้เลยว่าใคร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จังแรดเมื่อกี้ปล่อยให้มันทำไมมันตามเรา
Let's get you back out
โอเคโอเคโอเค
นาทีหนึ่งนาทีไหวไหว
เดี๋ยว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไหวไหว
ดีว่า
ถ้าใครวะน่ะใครจะตายวะน่ะ หิวให้อยู่เพื่อน
ไม่เข้าไม่ได้เดี๋ยวมันไม่เข้ากันเลยว่าตรงนี้
มาดิ
ระวังอีเหมย
มาดิ
เออมีเหมยนะมีเหมยนะ
อุ้ย
冻住，不许走！
เฮ้ยอีเหมยอีเหมยอีเหมย
วอลลี่ว่ะ
โอ้ย
โอ้ยวันนี้วันนี้
มีใครให้เกาะบ้างไหมเพื่อนโอ้ Hammer down อีกโอ้โหกูโดนทุกอย่าง everything in the world มากๆเลยค่ะ โอ้โห High Noon อีก
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้ตายอ่ะ
โอ้ยกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
กำลังไปกำลังไป20วิ 20วิ 20วิ
ทำอะไรไม่ได้อะทำไม่ได้เป็นสายโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดๆไปแล้วโอ้
โอ้
โหแล้วใครพุ่งเข้าไปตายวะน่ะ
เดี๋ยวมาเร็วเร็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 ว
ใครพุ่งเข้าไปตายวะ
กำลังวิ่งไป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 โอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งฆ่าตัวตายเลยไอ้เหี้ย
กำลังบินอยู่
สวยสวยสวย
I'm taking care of
สวยสวย
เฮ้ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ยที่จังแล้วจะโดนอันติ
Overtime
ตัวเองตายเนี่ย
overtime overtime แล้วเว้ย overtime แล้วเออ
เออ
เย่เอาเย่ยัง
overtime overtime
เย้
เย่ยัง
ชนะแล้ว
เย่
โอ้นี่ต้องยกความดีความชอบให้กูเลยเนี่ยเมื่อกี้กูฆ่าตัวตายเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ย สุดยอดไปเลยจ้า
จะได้ไหมถ้าเกิดได้นี่ฮาเลย
พอจังแรดแน่นอนอ่ะ เห็นไหม
งอ
ได้เว้ยเดี๋ยวช็อตเมื่อกี้แน่นอนเดี๋ยวดู
กูชุบสี่ทำไมไม่ได้วะกูเสียใจวะ
มึงดูช็อตเมื่อกี้แน่นอน นี่ไง มึงดูก่อนมึงดูก่อน
อัดหน้าเลยเหรอ
กูตายเองเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
5 ตัวมึงคิดดูไอ้4ตัวมึงคิดดู
โอ้ยโคตรโคตรมัน
เล็บถ่ายคิว9 ตัว
ไอ้จังแรด
It's nice to be appreciated.
โอเคครับก็
เฮียแม่งหูมันลุ้นยิ่งหายเลย
เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับสำหรับตัวนี้ แล้วพบกันใหม่ตัวต่อไปแล้วกันครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับ